อยู่ที่ไหนอะ อ๋อ รูปภาพเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่กับผมก็เดิม ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ถ่ายหลายเทคมากเลย นี่ก็มีประมาณห้าตัวนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดมีตัวอะไรบ้างใน Backrooms นะ ตัวแรกที่เห็นหน้าปกก็นี่ เอ้ย ชัดหน่อย ชัด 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 ครับ ต่อไปก็ตัวนี้ ต่อไปก็ตัวนี้เป็นตัวกล้องครับ ต่อไปนี่ก็อยู่ที่หน้าปก หน้าปกฮะ หน้าปกแล้วก็ นี่ชื่ออะไรนะ นี่มันอยู่ในงานปาร์ตี้เหยี่ยม มันชื่ออะไร ไปก็ Backroom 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 เยี่ยม Backroom ก็มีประมาณนี้นะ มีประมาณนี้ เห็นแล้ว มีประมาณนี้นะทุกคน มีประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ไปดีกว่า